อันนี้รถคอกนะ อุ้ย จมอีกแล้ว เรียบร้อย พอแล้ว อ๋อ ไอ้ท้ายไม่เปิดอีก อ๋อ มาลาก มาลากทีเนี่ย เฮ้ย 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 โอ้ โอ้ สายโหดครับ
โคตรโหดอะ ดีดได้ปะล่ะ ฟ้าได้ไม่ได้ ฮะ
เอ้ย โอ้ ยกล้อ ยกล้ออะ ยกล้ออะ เออ เออ มันคือโหดแต่ว่า <laughs> จอดไว้นี่แหละ เดี๋ยวมาดูตีนระเบิดครับ <laughs> FRR 210 ครับ งานนี้เขาบอกว่ามาจัดหนักจัดเต็ม เออ เอ้ย โอ้ เอ้ย สุดยอด <laughs> โอ้ มันคือโหดแต่วะ บ่มีหยังดอก ฝาท้าย ฝาท้าย ฝาท้ายลูกพี่ กินข้าวกันไป เอาแรงมาต่อ โคตรแรง โอ้ แฮงอีหลีวะ มันเครื่องเท่าใดวะเนี่ย
190
190 แรง
หัวฉีด
หัวฉีด
24
โอ้ 24 มันแรง เอ้ย มันอยู่ที่คนขับด้วยนี่ <laughs> อยู่ที่คนขับนะ แรงไม่แรงอยู่ที่คนขับครับ โอ้ย เขาบอกกี่ตันวะเนี่ย 6 ตันบ่ หรือ 4 ตันอ้วนบ่
4 ตันให้
บ่ โอ้ ใหญ่แต่ว่า เรียบร้อยครับ แหม แรงมาก โอเค โอเค <laughs> คอก FRR 210 ครับ อันนี้ก็โรบอคอปครับ FXZ โอ้ มีแต่คันแดงๆนะ ติดสติกเกอร์มานะ 360 เนี่ย ออกมาจากอู่ระดารัตน์ครับ เขามีอยู่สามคันนะ สามเสือครับ